เอเมนก็ขอบคุณสรรเสริญพระองค์โอ้เช้าวันนี้เรามาร่วมกันระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าเอเมนเรามาร่วมกันร้องบทเพลงที่ 94 การช่วยไถ่นั้นอัศจรรย์นักหนาเอเมน
การช่วยไทยงานอาสานานา องค์พระเยซูของข้า ไม่เคยได้เห็นได้ยินได้ยินสำเร็จเพื่อข้าทั้งสิ้น ฐานะพระองค์ศักดิ์สิทธิ์มากมีไม่อาจบรรยายถ้วนที การทรงช่วยอัศจรรย์จริง เหนือกว่าภาษา ดูดี ขอแสงอาจารย์การทรงไทยแสงศักดิ์สิทธิ์สิ่งทรงสร้างไว้ ทรงคุณนิรันดร์และมีฤทธิ์ควรเราเยี่ยมยอเป็นนี้ ทรงแบกบาปบนกางเขนเพื่อข้า น้ำโลหิตไหล ออกมา พระทรงแจกจ่ายชีวิตแก่ข้า และไถ่บาปนี้นานา โลหิตประเสริฐชำระล้างข้า พระเจ้าโปรดมาอีกครั้ง ชีวิตพระองค์ให้ข้าเกิดใหม่ พระปราสาทองค์ทรงชัย ขอแสงอาจากการทรงไทยแสงอาศีสิ่งทรงสร้างใหม่ ทรงคุณนิรันดร์และมีฤทธิ์ควรเราเยี่ยมยอเป็นนี้ ทรงเป็นมาเลศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ ก็คืนเกิดผลมากมาย เรารวมวิ สันทาเทพระองค์ได้เป็นร่างกายยิ่งยง ทรงเป็นชีวิตเนื้อหาเพิ่มพูนเราเป็นความบริบูรณ์ พระองค์ดำรงเครื่องไว้ด้วยเขา สำเร็จพระองค์ลงมา โอ้แสนอัศจรรย์ทรงไทยแสนราศีสิ่งทรงสมัย ทรงบุญนิรันดร์และมีฤทธิ์คนเรายังยอมเป็นดี เมื่อเป็นพระกายให้ทรงสถิตเกิดที่พระเจ้าเป็นนี้ อยู่ในดวงตาคำพิงมั่นคงเป็นที่พำนักพระองค์ อาศัยอิ่มเอมเลี้ยงเราสุขสันต์ทำเป็นผู้ใหม่องค์ท่าน เป็นอยู่ร่วมกันเป็นกายเดียวนี้ และสู่พระองค์ทรงมี โอ้แสนอัศจรรย์ทรงไทยแสนราศีสิ่งทรงสมัย ทรงบุญนิรันดร์และมีฤทธิ์คนเรายังยอมเป็นดี หากขนมปังร่วมประชุมกันที่นี้เครื่องหมายสำคัญ ใจและวิญญาณเพียรสรรเสริญกันการไทยพระองค์อัศจรรย์ ทรงโปรดให้เราได้เป็นพระกายที่พระทำแล้วผู้หมาย การเดินเราขอขอบคุณองค์ท่าน ที่ท่านลงเทศกาล โอ้แสนอัศจรรย์ทรงไทยแส นราศีสิ่งทรงสร้างใหม่ สมบูรณ์นิรันดร์และมีฤทธิ์ควรเราเยือนยอมเป็นนี้
ใช่โอ้แสนอัศจรรย์การทรงไถ่ โอ้แสนราศีสิ่งทรงสร้างใหม่ โอ้สมบูรณ์นิรันดร์และมีฤทธิ์ โอ้ควรเราเยินยอเป็นนิจเอเมน
ใช่ทรงแตกหักบนกางเขนเพื่อเราทั้งหลาย น้ำและพระโลหิตไหลออกมา ทรงแจกจ่ายชีวิตเข้าสู่ภายในเรา และไถ่ความบาปผิดของเรา
ใช่หักขนมปังร่วมประชุมกันโอ้นิมิตเครื่องหมายสำคัญโอ้ใจและวิญญาณเปลี่ยนสรรเสริญพระ โอ้การไถ่พระองค์อัศจรรย์
ใช่การให้พระองค์อัศจรรย์ โอ้ทรงโปรดให้เราใกล้เป็นพระเจ้า โอ้ที่ประทับและคุมมา โอ้ด้านหนึ่งเราพบพระคุณองค์ท่าน โอ้อีกด้านร้องเพลงสร้างการ
พี่น้องทั้งหลายเรามาใช้ข้อที่3อ่านอธิษฐานนะครับเอเมน
เอเมน เอเมน
เอเมน
โอ้ทรงเป็นเมล็ดโอ้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่
ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ เอเมนทรงเป็นเมล็ดศักดิ์ศรียิ่งใหญ่
โอ้พระองค์ทรงเป็นเมล็ดศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่
เอเมนงอกขึ้นเกิดผลมากมา
โอ้ใช่งอกขึ้นเกิดผลมากมาย
ย เอเมนฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เกิดผลมากมายเอเมน
โอ้เกิดผลมากมาย
เอเมน
โอ้ทำให้เราร่วมวิสัย
เอเมน
โอ้ธาตุแท้ของพระองค์
พระองค์เอเมนโลกไม่สาย
โอ้เราได้ร่วมวิสัย
เอเมนท่าแท้ของพระองค์เอเมน
ใช่ โอ้กลายเป็นพระกายยืนยง
ฮาเลลูยากลายเป็นพระกายยินยง
ใช่เรากลายเป็นพระกายที่ยืนยง
เอเมนสำเร็จชีวิตเนื้อหาเพิ่มพูนเอเมน
ใช่ ทรงเป็นชีวิต
เอเมน
โอ้เนื้อหาที่เพิ่มพูน
เอเมนเราเป็นความบริบูรณ์เอเม
เอเมนใช่เราเป็นความบริบูรณ์
น เอเมนเอาพระองค์ดำรงเครื่องไหวด้วยข้า เอาสำแดงพระองค์ออกมา
สำแดงพระองค์ออกมา เอเมน
เอเมน เอเมน
ใช่สำแดงพระองค์ออกมา
เอเมน เอเมนพี่น้องทั้งหลายเราลองข้อที่3
เอเมน
4 5อีกครั้งหนึ่งนะครับเอเมนหลังจากนั้นจะออกมาหักขนมปังครับ
เอเมน เอเมน
อาเมน ทรงเป็นมาเลศักดิ์ศรี ยิ่งใหญ่ งอกขึ้นเกิดผลมากมาย เราลงวิสัยท่าแท้ พระองค์กลายเป็นพระกายวิญญาณ ทรงเป็นชีวิตเหนืออาเบื้องบนเราเป็นความบริบูรณ์ พระองค์ดำรงเครื่องไว้ด้วยข้า สำแดงพระองค์ออกมา โอ้ แสนอัศจรรย์ทรงไทยแสนอาศีสิ่งทรงสมัย ทรงบุญนิรันดร์และมีฤทธิ์พวกเราเย็นยอมเป็นดี เมื่อเป็นพระกายให้ทรงสถิตเกิดที่ประทับเป็นนี้ อยู่ใน พวกทางภักดีมั่นคงเป็นที่พำนักพระองค์ พระทัยอิ่มเอมเปี่ยมล้นสุขสันต์ทั้งเป็นผู้ใหม่ องค์ท่าน เป็นอยู่ร่วมกันเป็นกายเดียวนี้ และสู่พระองค์ทรงมี โอ้ แสนอัศจรรย์การทรงไทยแสนอาศีสิ่งทรงสมัย ทรงบุญนิรันดร์และมีฤทธิ์พวกเราเย็นยอมเป็นดี อาคารนมบางดวงตาชมกัน คือมีเครื่องหมายสำคัญ ใจและวิญญาณเพียงสรรเสริญท่าน การไทยพระองค์อัศจรรย์ ทรงโปรดให้เรากลายเป็นพระกายที่ประทับและคู่หมาย วันหนึ่งเราก็พระคุณองค์ท่าน อีกาโลกเพสกา โอ้ แสนอัศจรรย์ทรงไทยแสนอาศีสิ่งทร ง上来，送分你人来美丽，问老英雄的你。
ใช่โอ้พระเยซูใช่ขอบคุณสรรเสริญพระองค์ เช้าวันนี้เรามาชุมนุมร่วมกัน อยู่ต่อหน้าจอกและขนมปัง เรามาระลึกถึงพระองค์ เรามาสรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ทรงไว้พระชนเพื่อเรา พระองค์ทรงแตกหักบนกางเขน พระองค์ทรงหลั่งน้ำและโลหิตของพระองค์ พระองค์ทรงแจกจ่ายชีวิตของพระองค์ พระองค์ทรงชำระความผิดบาปของเรา ให้เราสามารถต้อนรับพระองค์ ชีวิตของพระองค์เข้าสู่ภายในเรา ให้เรามีส่วนชีวิตและพระนิสัยของพระองค์ โอ้พระเยซู เราทั้งหลายเป็นหนึ่งกับพระองค์ ที่พระองค์เข้าสู่ภายในเรา เข้าสู่วิญญาณเรา ให้เราสามารถเป็นหนึ่งกับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใหม่เรา ให้เราสามารถกลายเป็นสิ่งทรงสร้างใหม่ ให้เราสามารถมีส่วนในพระกาย ให้เรากลายเป็นที่ประทับของพระองค์ อีกทั้งเรากลายเป็นคู่หมายขององค์พระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญขอบคุณพระองค์
ใช่สรรเสริญของคุณพระองค์ โดยการใดของพระองค์ ไถ่เราทั้งหลายกลับมา ให้เราสามารถรับสู่ตัวของพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้น ให้เรามีชีวิตและนิสัยเดียวกันกับพระองค์ เป็นพี่น้องทั้งหลายของพระองค์เป็นปู่ทั้งหลายของพระเจ้า ฮาเลลูยา
ใช่ฮาเลลูยา ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์พระองค์ทรงมาผ่านขั้นตอนเพื่อเราทั้งหลายพระองค์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนพระองค์ทรงตายและพระองค์ทรงเป็นขึ้นโอ้พระเยซู วันนี้และพระองค์ทรงสามารถทำให้เราเข้าสู่ประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์การเป็นหลังปวงบุตรของพระองค์วันนี้เราสามารถมีส่วนในจอกและขนมปังนี้ ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์สำหรับการช่วยเหลืออัศจรรย์นั้นนะ ฮาเลลูยา พระองค์ทรงแต่หักบนกางเขน พระโลหิตเพื่อไถ่เรา เพื่อให้เราทั้งหลาย สามารถได้บังเกิดใหม่ ทั้งหลายของพระเจ้า ก่อสร้างการเป็นพระกายของพระองค์ สรรเสริญพระองค์
เอเมนฮาเลลูยาเอเมนพี่น้องทั้งหลายเรามาร้องเพลงที่177นะครับเอเมน
บทเพลงที่177นะ
เอเมน โอ้นี่ช่างเป็นเรื่องอัศจรรย์
โอ้ข้าประสานเป็นหนึ่งกับองค์ข้า
เอเมนท่านอยู่ในข้าข้าอยู่ในท่านช่างแสงลับลึกช่างอั
เอเมน
อาเมนใช่พระเยซู โอ้ที่ทำเป็นเรื่องอัศจรรย์ ท่านเป็นหนึ่งกับองค์ท่าน ท่านอยู่ในข้าข้าอยู่ในท่าน
อยู่ในท่าน
ท่านแสนล้ำลึกช่างอัศจรรย์
รับลึกช่างอัศจรรย์
เมื่อข้ามีส่วนในองค์ทรงชัย เมื่อข้าพระองค์สละข้า
เอ
หลุดพ้นบาปโทษทั้งหลาย
เอ
พระโลหิตประเสริฐหลั่งไหล
เอ เอ ใช่กินขนมปังเจนจ้าเจ้านาย อ๋อรับสู่ความหวานซื่อแห่งองค์ท่าน อ๋อไม่ยังสู่รับต้องรักเข้ามา อ๋อไม่ยังอิงรับลิงโลชีโอชา ใช่เราตั้งใจกินดื่มพระองค์เช่นนี้ วิญญาณต้องรับพระองค์ทวี
ทวี จนทั้งกายเปี่ยมล้นอย่างยิ่ง เพื่อทรงได้รับ
ลำลึกแท้จริง
เอเมนแล้วก็ใช้ข้อ 6 นะฮะมาอธิษฐานมาอ่านร่วมกันฮะอ่านอธิษฐานร่วมกันเอเมน
เอเมน
ตั้งใจกินดื่มพระองค์
เช่นนี้เอเมน
ใช่ตั้งใจกินดื่ม
เอเมนตั้งใจ กินดื่มพระองค์เช่นนี้เอเมน
วิญญาณต้อนรับพระองค์ทวี
เอเมนวิญญาณต้อนรับพระองค์ทวีเอเมน
จนกายเปี่ยมล้นอย่างยิ่ง
เอเมนจบจนทั้งกายเปี่ยมล้นอย่างยิ่งเอเมน
ทั้งกายเปี่ยมล้นอย่างยิ่ง
เอเมนใช่เพื่อทรงได้รับลำลึกแท้จริง
ใช่เพื่อทรงได้รับลำลึกแท้จริง
เอเมน อาเมนขอบคุณพระเจ้าต่อไปเรามาร้องเพลง25อาเมนมาสรรเสริญต่ออาบาพระบิดาของเราเอเมน
เอเมน เอเมนเรามาอ่านข้อหนึ่งนะฮะเอเมน
เอเมน
โอ้พระบิดาทรงรัก
เมตตา
เราขอบพระคุณ
นักหนา เหตุนี้
เทิดทูน
พระนามวิสุทธิ์เราขอเข้าเฝ้าบูชา
เอเมน
โอพระบิดาทรงพระเมตตาเราขอพระคุณนักหนา เหตุนี้เทิดทูนพระนามวิสุทธิ์เราขอเข้าเฝ้าบูชา พระองค์ทรงได้เกิดออกพระสงฆ์สำแดงพระทัยทั้งปวง และทรงปรากฏอยู่ในพระบุตรสำเร็จพระทัยทรงทรง ทรงลาบุญตาขอราพวกข้าทรงให้มาไว้ชีวา เพื่อเราได้กลายเป็นบุตรทั้งหลายตนเป็นทายาบุตรา ต่อเหตุพระบุตรเรามีชีวิตได้องค์บิดานิรันดร์มีส่วนพระวิสัยอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่สมบูรณ์ของพระ ใช้วิญญาณสู่วิญญาณข้าให้ข้าลงเวียอาบา
โอ้ใช่โอ้ใช้วิญญาณบุตรสู่วิญญาณข้า โอ้ให้ข้าร้องเรียกอับบา โอ้วิญญาณเกิดใหม่ประทับตาหมาย โอ้วิญญาณเปลี่ยนแปลงตัวข้า
ใช่โอ้อับบาพระบิดา สรรเสริญอับบาพระบิดา โอ้พระองค์ทรงรักเราทั้งหลาย โอ้พระองค์ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว โอ้ใช่ทรงให้มาไว้ชีวา โอ้เพื่อเราทั้งหลายโอ้ได้กลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระองค์โอ้ร่วมเป็นทายาทบุตร
ใช่ให้เราร่วมเป็นทายาทบุตราโอ้พระบิดาทรงรักบุตรของพระองค์โอ้ทรงสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์โอ้เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราทั้งหลายโอ้ได้ทรงวายพระชนเพื่อเราโอ้เพื่อให้เราทั้งหลายได้กลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระองค์
ใช่โอ้พระบิดาทรงรักเมตตา โอ้พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายโอ้ของข้าขอบคุณนิรันดร์โอ้นมัสการสืบไปกาลนานโอ้สรรเสริญพระนามนิจกาล
ใช่พระบิดา สรรเสริญพระองค์ โดยการพระองค์เดียวของพระองค์ มาไทยแล้วกลับมา เรากลายเป็นปู่ทั้งหลายของพระบิดา ฮาเลลูยา คุณป่าอย่างเรา ได้กลายเป็นปู่ทั้งหลายของพระเจ้า พระบิดา ปู่ทั้งหลายรักพระ เอเมน
เอเมนก็เราใช้ข้อใดข้อหนึ่งนะฮะอธิษฐานต่อพระบิดาเอเมน
เอเมน
โอ้ใช่โอ้
เอเมนโอ้อาบาพระบิดาโอ้ พระองค์โอ้ใช่ขอพระองค์ทรงรักเมตตาโอ้ไม่เพียงเลือดสายเราทั้งหลายโอ้ยังด้วยกับพระบุตรองค์เดียวของพระองค์โอ้มาไถ่เรากลับบ้านโอ้อยากให้เรามีชีวิตและนิสัยของอาบาพระบิดา โอ้ให้เรากลายเป็นบุตรทั้งหลายของอาบาพระบิดาโอ้ฮาเลลูยาโอ้คนบางอย่างเราได้ถูกเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนใหม่ โอ้ได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้าโอ้อาบาพระบิดาเรารักพระองค์
ใช่โอ้อาบาพระบิดา
เอเม
โอ้เราทั้งหลายรักพระองค์
น เอเม
โอ้พระองค์ทรงรักเรา
น เอเม
โอ้พระองค์ทรงเมตตาเรา
เอเม
โอ้พระองค์ทรงประทานพระบุตรเพียงองค์เดียวของพระองค์
น เอเม
โอ้มาช่วยเราโอ้บัดนี้เราทั้งหลายกลายเป็นบุตรของพระเจ้า
น เอเม น เอเม
อีกทั้งพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณ
น เอเม
โอ้เข้าสู่วิญญาณเราโอ้ให้เราสามารถร้องเรียก
น เอเม น เอ
โอ้
เมน
อาบาพระบิดา
เอเม
โอ้อาบาพระบิดา
นอาบาพระบิดา
โอ้
โอ้อาบาพระบิดา
อาบาพระบิดา
โอ
โอ้
้
อาบาพระบิดา
อาบาพระบิดา
เอเมน
เอเมน
เอเมนก็ขอบคุณสรรเสริญพระองค์นะฮะ การประชุมรำลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็พระบิดาแล้วก็ยุติเพียงเท่านี้นะฮะเอเมน
เอเมน